สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้ขู่สู้คนครับพี่น้อง
ปลาใหญ่สองได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับคำแล้วคำแล้วครับ หลังจากที่ว่า
วะ
บ่ได้ทายมาโดนครับหลายช่องหลายอันอันทายกันไปเลยฮอรอบลุงตู่ทายได้บาทนี่ครับมาแล้วพอดี มาเบิ่งครับผู้ใดเหลือนะครับพี่น้อง โอ้ ไม่ยังล่ะ ไม่ยังคือโฮห้าโฮห้าเลยวะ โอ้ ก็ตัวใหญ่เลยบัดนี้หมาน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 พี่น้องสิได้กินก้อยกินลาบกันย่ามนี่แหละบัดนี้
ปลานิ่นละว่าเออว่าแต่เพี้ยนกันนิ่นเห็นไกล
ขออนุญาตย่างนะคุณแม่เด้ออีเบะ อีเบะนี่คือคุณแม่นะครับฮะ ก่อนสิพานหมองนี่
ปลายัง
ผู้ใดล่ะเนี่ย
แซ่บบ่ปลาน้อย
นิ่นไงน่ะบ้าแล้ว
ผู้ใดสวยๆมา แม่พุทธ
สวัสดีครับป้าหน่อยครับสวัสดีครับ อ้าวชื่อป้าหน่อยเหรอคนนี้ชื่อป้าหน่อยเหรอ
ป้าน้อยแม่พุทธบอกว่าแซ่บบ่ป้าน้อยกินเพื่อแม่แน่เด้อ
เออ เออ โอ้
แซ่บอยู่ค่ะ
เป็นพ่อปลาเลื่อนเราก็จะยิ้มไปเปื่อย
มาทงไฮทงหน้าป่านนี้ยังมีสร้างเผือกอยู่ทงไฮทงหน้าอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ที่เป็นแผนกเผาป่าค่ะ กับน้องน้องน้องน้อย
โอ้
เออน้อยเขาเอาไปอยู่ของกินเขาเอาไปอยู่
อืม
น้องเกสพัตตาครับขออนุญาตถามจะน้อยนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดล่ะครับนั่งต่อหน้าต่อตาเนี่ยครับ
เพื่อนแขกหลอดจ้า
เมียน้อย
เพื่อนสาวคน
เพื่อนสาวโอ้นึกว่าเมียน้อย
แต่สมัยเรียนน้ำกันนั่นวะ
โอ้
เมียหน่อยแจกหลอดแล้วกัน
งามเท่ฮะ ป้าปาน
งามไปเบิด
ปานฝรั่งไหมพี่น้องขาวดอนค่าขนาดได้ดิครับ
ขาวดอน ขาวดอนว่างดี
โอ้สุดยอดสุดยอดเพื่อนสาวแขกหลอดมาสั่นครับ
ไอ้ได้ปลาไอ้ตองค่ะไอ้ตอง
เสื้อว่าจะไหนวะครับ
เปิดวาร์ปได้ด้วยจ้าเปิดเปิดวาร์ปได้นะ
เสื้อ เสื้อว่าจะไหนครับชื่ออะไรนะครับ
ไปเบิ้งบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว
ชื่ออ้อยจ้า
น้องอ้อยเหรอโอ้ยคนนี้รู้สึกว่าเคยเคยเห็นอะไรน้องอ้อยคนนี้
ไปเบิ้งป่าก่อนหนึ่งกลับขึ้นมาเบิ้งอ้อยไหม
แม่จ้ะ
อ้อยอยู่นี่บ่ไปใส่เบิ้งปลาไปเบิ้งปลาดู
เพิ่นเคยมาขายตำหุงซอยอยู่
แม่นบ่
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้อง คันว่าน้องอ้อยสวย
โสดจ้าโสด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 
กับน้องเก๋มันใครสวยกันครับคันว่า
อันแท้ง
น้องเก๋ไอ้น้องอ้อยกดหนึ่งน้องเก๋กดสองนะครับเด้อ
โอ้ยมาสิไปสู่เพิ่นเนาะ
ฮะ
ปลาปุ่นน่ะเป็นพวงเลยโอ้ยสองเออสั้นพวง
นี่เก๋สวัสตาก็แม่นธรรมดาครับ แนะนำเขามานะพี่น้องเด้อ
ขาวอึมเนี่ยก็ขาวสวยหมวยอึมบ้านหนูมีเตาแก๊สค่ะ
แนะนำเขามาครับ
ไอ้หน่อย
แหน่
อ่าพี่น้องเอ้ย
ตามมาหุ้งเมิดแล้วเฮ็ดจะได้เศรษฐกิจสถานการณ์แต่ไปรอพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เพิ่นปิดร้านแล้วแม่ตุบาปิดร้านแล้ว
แม่สุภาพขึ้นใจไล่ใจดำเนี่ยแม่สุภาพมาหมองนี่ก็ปิดแล้ว
พันกับว่าขายเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
พวกละพันกับว่าขายเพราะว่าปิดร้านแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
หมดเวลา ขายดิบขายดี
ได้ยินแต่เขาลือมาเขาลือมาว่าเป็นสุภาพขายดิบขายดีขนาดเมื่อนี้ครับตำสนั่นวันไหว
ขายดิบขายดีประเทศน้ำเททาโพดโพบักโมบัก
ลุงตู่มันยังไม่ได้ซิมอยู่เลยนะครับพี่น้องการแต่ไปรอ
เสียใจค่ะมือรุ่น
ขออนุญาตถามนะครับ
ตำ ฮะ
ได้จะโคกปุ่นนี่ครับ
มือนี้ได้สิบหก
โอ้ยกล้ามขึ้นเลยพี่น้องมาแรงนอนหลับปะเนาะมันจะปวดแขนมาเนาะ
ขอยญาติข่อยบ่ลูกย้อน
<laughs> สีบโคกพี่น้อง ไม่แม่นธรรมดานะสีบโคกนี่ครับป๊า
แม่ค้า
บ่
แม่ค้าผู้ลังคนอายเลยเห็นไหม
วาย
เต็มแฮะอันเนี้ย
ปาดเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งทางนั้น
เต็มแฮะอันเนี้ยโอ้
ฮะ ไม่ยังล่ะ
ปลาสลิด
ปลาสะเดิด
ปลาสลิด ปลาเสด็จ
ปลาสลิดโอ้ปลาสลิดครับพี่น้องปลาสุด
ปลากระเดิดปลากระเดิด
ปลาสลิดพะนะ
ยอดสุดยอด ผู้ใดก็พยาบาลบอกให้ปลาอำนาจขว้างนี่
อีเลิดปลาอีเลิด
พยาบาล
<laughs>
หมอหุ่มนี่ปลาตองปลาตองสร้างตอง
แล้วไปจมม่วนหลวดแล้วจมม่วน
โอ้เอ้า
ปัจจุ
ช่างกล้องไหมอ่ะ
ปัจจุบันครับ
ครับ
เฮ็ดจะได้ขึ้นรอนะครับนี่ครับ ขอขอจะได้จะเครื่องได้บ่ครับ
โอ้ย เอาไปมามึงโง่มาหาหมอผู้ใหญ่บ้านนี่เขาเนาะเจ้านายเขาสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ
<laughs> ขายดีนะครับผู้ใหญ่บ้านขายดีนะครับนี่โอ้วิกขว้างแหนี่ให้ได้แสนแสนเด้อบ่เคยได้แสนจักเทื่อเด้อ
เออ เอโอสาธุสาธุบ่ได้ดราม่าเลยครับ
โอ้
อันนี้เป็นความจริง
แม่นครับ
ตั้งแต่สมัยตะกี้นี่สามองนี่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเกิดมาเห็นเลยครับ อายุสี่สิบกว่าปีแล้ว
บ่นี่แหม
ย่างปลาค่ะ
อันขออนุญาตอย่างหนึ่งนะครับ
ปลาเลยครับ
ว่านป้าป้าอำนาจนี่คือว่าไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดน แต่ว่าบัดนี้ได้ยินข่าวว่าอยากมาท้าดวลครับผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใดสิขว้างแหเก่งกว่ากันบัดนี้เอา
โอ้ยเนาะ
แล้วก็เลยว่าป้าขนาด
เกิดก่อนซื้อๆเราเกิดก่อนซื้อๆเราอาจจะเคย
มันแม่น
เราเคยหาป่าอยู่บอกเลย แต่ว่าเว้าเรื่องตึกแหบ่เคยเห็นพี่ชาย
เคยอยู่บ่ เอาขนาดผู้ใหญ่บ้านยังบ่เคยเห็นบ่ครับ
บ่บ่เพราะว่า
ป้า
เพิ่นเป็นเด็กในเมือง เอาจริงแล้วเราเด็กในเมืองแม่น
เด็กเทพเด็กเทพเด็กในเมือง
เราก็เราเป็นนักศึกษาเรามักเรียนเรียนแล้วเราก็ไป
เพิ่น เฮ็ดจังได๋คือสิมากล้าท้าดวลกับผู้ใหญ่บ้านได้จังไดเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์อีกจักหน่อยเด้อนี่ครับ
บ่ฮู้แล้วต้องถามเลย ถามเลยครับ ถามเลยเนี่ยเอา
โอ้
โตโตโตเลยนี่
ตัวโตๆเนาะพี่น้องเนาะ
ระยะพอคนตามเลยครับ
<laughs> ครับผมครับผมครับผม
ปลานินลูก
หืมน้องเอน่าเปิดช่องใหม่แล้วเหรอช่องอะไรครับน้องเอน่าช่องอะไรครับโอ้โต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 
เอาวะนี่
โอ้ปลานิลครับพี่น้อง
ปลานิลใหญ่
โอ้ยเป็นนี่พลาดหลายบ่ได้ซิมตามส้มตำแม่สุภาพครับโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายครับไปไปใส่ปลาอำนาจอยู่ใส่ปลาอำนาจ
เอาว่าปลาสลิด ปลาสลิดเอาวะนี่ นี่ครับ
อ้าวจะเฝ้าจะเฝ้าไปขออนุญาตถามจะหน่อยนะครับปลาอำนาจเดี๋ยวจะไหนก่อนได้ยินข่าวว่าสิโชว์ฝีมือในการคว้างหงคว้างแหนะ
มันคำแล้วครับ เดี๋ยวเห็นปลาเปล่าเออ
โอ้มันนี่มันคำบ่เอาไว้โอกาสหน้าเนาะซะเนาะแต่ว่าไอ้ผู้ใหญ่บ้านสิโชว์ได้อยู่ในคลิปลุงตู่ไปแล้วรอบนึงเลยโอ้สมคำล่ำลือนั่นน่ะแต่ว่าปลาอำนาจเนี่ยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับว่าสิเป็นจังไดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือรุ่นมือรุ่น
<laughs> อย่าให้เสียอันอะไรได้ตำนานได้ตำนานปลาอำนาจอันถามดีๆนะบ่ได้คว้างแหมาจักปีแล้วผู้ใหญ่บ้านยี่สิบปีได้ผู้ใหญ่บ้านน่ะ
ยี่สิบปีคือกันเด้
ยี่สิบปีคือกันบ่
ไปกว้างแต่อยู่ตลาดเนาะ
แม่นบ่ <laughs> โอ้พี่น้องบาดนี้มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิสมคำล่ำลือคือผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปอยู่ผู้ใหญ่บ้านว่าต่อไปสิได้ไปคว้างแหใส่สิอยู่มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดขาวมาพร้อมเพิ่นครับพี่น้อง
ทุกกระปุกมันตัดหญ้าให้แล้วเปล่า
สกปรก โอ้
มาอยู่ใกล้กันไหม
เดี๋ยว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 
ขออนุญาตเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพราะว่ายังเดี๋ยวปลาดิมาตึกให้เบิ่ง
สุดยอดสุดยอด เออ ฮะทีแรกทีแรกลุงตู่ว่าผู้ใหญ่บ้านโม้
อันนี้อาจจะ
แต่พอเห็นผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดแล้วบ่ได้โม้เลยพี่น้องบัดนี้มาเจอปาอำนาจสิโม้โม้หรือว่าอีหลีแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านว่าบ่เคยเห็นขว้างแหจักเทื่อนะครับ
แมนแมนแมน
บรรยากาศ
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
ปีละเทือถือว่าปีละเทือเนาะมา
บรรบรรยากาศยุทธงยุทธาครับ
ค่ำแล้วมืดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้าไม่อย่างนั้นเลยคือยงยงยากเลยนะ เหมือนว่าปลานะ ย่างปลานี่เลยพ่อจักตัวเนี่ยลูก
บ่แล้ว
เนี่ยยุคู่หน่อยไหม พ่อยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำใช่ไหม เด้อลูกเด้อ ลูกน้อยพ่อขอร้องย่างปลานิ่นให้พ่อกินสักตัวเนี่ยพ่อยังไม่ได้กินข้าวพ่อหิวข้าว
โลเพเลโพโลเพเล
<laughs> อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวยุคู่เด้อลูกน้อยเด้อ
เออไปเอามาตัว
ครับผมครับผม พ่อนาต้องกินข้าวแล้วป่ะครับ โอ้ยเดี๋ยวใส่ปลานิ่นนะครับขออนุญาตนะเอาไป
ปลานิ่นอยู่ในถังแล้วครับ
ขออนุญาตขออนุญาตครับ
แต่ว่าปลาสลิดไล่ไหล
เดี๋ยวให้ลูกน้อย ตัก ครับผมครับผมเดี๋ยวรอประเด็นก่อนวันนี้ก็ขอบุญขอบคุณคุณแม่ภัยหลายๆครับเจ้าของศาสตร์เจ้าของนาแม่เสี่ยวแม่สุภาพนะครับ เป็นเจ้าภาพมันนี้ครับ อีกแล้วโดด ฮะ
นั่นล่ะแม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ผู้หนึ่ง
แม่พยาบาลอีกผู้หนึ่ง
แม่น
อันที่ว่ามาการกบการเขียดแต่ก่อนกันมาแถวนี้บ่ครับ
โอ้ยตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านปีเด็กน้อย จำนี่นา
โอ้
จำนี่นาน้อยนี่นา
ฮะ คุณแม่
การสิลงผู้ใหญ่บ้านที่แรก
อันนี้เขาเขาเพิ่นว่าเนี่ยเขาเพิ่นว่าได้โม่มันบ่ครับ
เสียงย่างดีพุ่นเลย
โอ้
จนฮอด
ของแท้พี่น้อง
จนว่าเท่าซุมื้อนี้
พี่น้อง
นี่แหละมาอยู่น้ำผู้นี้เนี่ยมาอยู่น้ำ
ตั้งหน้าอยู่พุ่น
แม่เล่าเลี้ยงพ่อเล่าเลี้ยง
ครับผม
พ่อเซียวแม่เซียวคุณพ่อสุภาพเออพ่อสงกรานต์แม่สุภาพ
ลุงตู่จะเสื้ออยู่ดอกเพราะว่าที่แรกตอนคว้างแงลุงตู่บ่เสื้อได้พอเห็นความจริงเสื้อแล้วบัดนี้ครับเห็นกับตาแล้ว
อยู่แถวนี้ล่ะตั้งแต่สมัยตะกี้
การกบการเขียดการอื่นเป็นหมดนะครับ ทุกอย่างเลยสุดยอด
แม่ไพ่แม่ไพ่สิเล่า
ผู้ใหญ่บ้านสมคำล่ำลือครับตำนานครับเนี่ย
มายิ่งขี่กระปอม มาอ่าหาปลา
ครับผม
มาหาอยู่หากินมาตึกแหมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงควายตะกี้
ครับ
สมัยตะกี้เลี้ยงควาย
โอ้
อยู่นำเลี้ยงเลี้ยงเป็นได้ครับ
เพชรจังไดมาเนี่ยครับแต่ก่อนเนี่ย
เอากะด้วยความลำบากเด้
บอลความหมายคือว่ามาเนี่ยเวลามาเนี่ยครับ
มากับพ่อกับแม่เราก็มีมอไซค์
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
คันเอาตรงๆเนาะมอไซค์ แต่สมัยตะกี้สมัยเกือบ สามสิบกว่าปีอะ
โอ้
เกือบสี่สิบปีอะ
ลุงตู่ยังบ่มีเห็นมอเตอร์ไซค์ช่วงนั้นครับ
ผมเป็น
ถ้าผู้ใดมีจักรยานก็บ่รู้อะไรช่วงนั้น
เป็นเด็กน้อยก็คิดว่าน้อยก็นี่นาย
ครับ
ประมาณ เกิดได้เลยล่ะเกิดขึ้นมานี่ เราต้องเลี้ยงต่อจากพ่อกับแม่
โอ้
สิมีผู้เลี้ยงก็คือ มีแม่ปาสาน
ครับผม
ที่เป็นพี่สาวพ่อสงกรานต์
ครับ
แล้วก็สิมีแม่ไพ่กับพ่อเลิ่น
ครับ
เป็นแม่ซ้ำเป็นพ่อกับแม่โดยตรงเลย
ครับผม
ต่อจากแม่จริง
ครับ
อ่าต่อจากพอขันเพิ่นไปล่ำเพิ่นต้องเอาลูกไว้
แม่คนที่สองเลย
คันผู้นั้น ยากก็ต้องมาไว้นำผู้นี้
โอ้
แล้วก็สิมี ย่าเฒ่าผู้หนึงที่เลี้ยงพวกผมย่าเฒ่าย่าเหลี่ยมสำนั้นล่ะ
ครับ
นอกจากนั้นกับ ทั่วไป
ยอด
นะครับ แล้วก็พวกผมสิมาอยู่นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาอยู่หากิน เป็นเด็กน้อยตามภาษาคนอีสานบ้านเฮา
ครับ
ด้วยความลำบาก
อ่าบ่เคยเห็นบ่เคยได้ยินเลยพี่น้องเอ้ยดิ
สู้
ปกติแล้วเนี่ยบ่เว้าเด้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดเบิดครับเฮ็ดทุกอย่างคือกันเฮ็ดคือพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
นี่ นี่เซี่ยวเซี่ยวน้องไล่เลี่ยกันนี่นี่ลูกเพิ่น
ครับ
อ่า
ครับผมครับผม
เซี่ยวงอกโค้งนี่
ครับ
นี่อันนี้ รุ่นไล่เลี่ยกันลูกลูกพ่อเสี่ยว
ครับ
นะครับอยู่นำกันตลอด
สุดยอดสุดยอด
ตั้งแต่สมัย
นี่
เป็นเด็กน้อย
พยาบาลขออนุญาตครับ เพิ่นว่ารับคำท้าด้วยครับนี่รับคำท้าด้วยครับนี่
หยัง
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันว่าซั่นเด้
นี่บ่
ตอนต่อไปว่าซั่นตอนต่อไปว่าซั่นเด้
เกี่ยวกับเกี่ยวกับอันไหน
อันขว้างเหขว้างเหว่าซั่นเด้ อันพยาบาลว่านี่โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นเด้
สิตึกแหสิบสี่สิบห้าศอกได้บ่รุ่นนี่
เดี๋ยวขออนุญาตไปสุภาพก่อนซั่นนะในสุภาพ
ฮะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่
บ้านนี้บ้านนี้สิปิดคลิปเราได้บัดนี้
เออเอาเอาเอา
เอาไปกันเด้อแม่สุภาพเด้อครับเด้อ
ตายแล้วพี่น้องเรื่องสภาพว่าควันแล้ว เอาก่อนจะปิดคลิปลุงตู่นี่มาหาสาวงามจังหน่อยครับพี่น้อง
ร้านเคยแล้วเจ้า
ขออนุญาตครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
เนี่ยบางกล้องเขา
ชื่ออ้อยจ้า
ชื่ออ้อยเหรอครับ เอาอยู่บ้านไหนครับเนี่ยครับ
บ้านแพงจ้า
บ้านแพงนะครับเนาะ
แพงน้องเหนือ
โสดไหมครับโสดไหมครับเนี่ย
บ้านน้อยน้องเหนือ
พี่น้อง
โสดจ้ะ
ต้องการสายเปย์เลยพี่น้องโสดนะครับพี่น้องครับผู้ใดทำผู้ใดสนใจนะทำไม
เปอร์เซ็นต์จ้ะ สนใจเปย์มาเลยจ้ะด่วนด่วน
เปย์มาเลยพี่น้องเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสี่ถ้าอยากสีโทรมา
ศูนย์แปดสี่ถ้าสี่โทรมาโอ้สุดยอด
ศูนย์ห้าถ้าไม่มาไม่ได้สี่
ศูนย์แปดห้าถ้าไม่มาไม่ได้สี่ โอ้มือสักมือสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เก๋สัมภาษณ์ตาพญาหลายคักเลยพี่น้องนี่พญาคักคักเลยพี่น้อง คลิปหน้าได้เจอกันนะน้องเก๋เด้อสิให้เว่าภาษาพญาจะฟังยังเดี๋ยวพญาพญา
บอกอีหยัง บ่มีปัญญากับพี่เดือน
เอากันว่างามกดหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องกดเข้ามาครับเชียร์มาครับเดี๋ยวได้ถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูปลงหน้าคลิปนะ
โอ้ยกล่อง เขาก็ไล่สดคือกัน
บ้าอ๋อไม่เห็นไม่เห็นเอาหันหน้ามาก่อนครับถ่ายรูปลงคลิปนะครับ
เบอร์เด้อการถ่ายรูปน้อง
เอา
แล้วสิขึ้นหน้าโป๊กแล้วสิขึ้นหน้าโป๊ก
ป้าหน่อยมองกล้องหน่อยป้าหน่อยหนึ่งสองสาม
สองคนนี้ใครสวยบ้างสิ
โอเคครับ
เขาเฮ็ดจังซี่เออ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ
บอกคือพ่อใหญ่แหลมแม่อันเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดอัน
เอฟซีพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบื้องแรกเมื่อแรกครับยินดีให้สุขสุขคนครับ
mini heart
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับทำการทำงานอะไรก็ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเด้อ เบื้องข้างหน้าแรกกับเบื้องข้างหลังครับพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องมาหา ดีแกรถ
ครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
หามาไว้อยู่